สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
เบิ่งเด้อควันเนาะว่า มันบ่ได้มีตามันก็คือว่าแล้วมันยากไปยากมาโพดมันคือว่า
อ๋อ มาบัดนี้นะคะ บ้านพ่อฟื้นนะคะ
ของเฮา
ขึ้นฝาเฌอร่าได้
สร้างเพิ่นก็ใช้เขาเพิ่น
ปิดสนิทแล้วนะคะสี่แผ่นพอดีเนาะ
เนาะมันก็ของเพิ่นมันก็
ครับ
โอ
ต้อง
้
ถูกตัวเนาะ
นี่นะคะพ่อฟื้นก็ทำเองเลยเนาะ
คือว่าแล้วเราต้องสะดวกขึ้น
ทำเองเลยนะคะ
ที่จริงต้องซื้อมาไว้แล้ว เพราะว่า
ครับ
นี่นะคะ
มันที่ต้องเสื่อมหลายหลังอยู่ เอาแม่นมีแต่หลังนี้หลังเดียวเด้
ทำแล้วก็มี
มันหักมาหักคือว่าล่ะ
นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็ต่อออกมาอีกแล้ว
จะเฮ็ดเป็นหลังๆ
ครับ
นะคะ
มาแล้วเพียงแต่ว่าเออคัน
นี่นะคะ พ่อฟื้น
อืม
พอตั้งโครงมุงหลังคาแล้วเออจัดการเอง
ก็ทำ ตอนนี้ก็ดีอยู่เนาะ เพราะว่านะคะตอนนี้มัน
คือว่าแหละเนาะ
แดดร่มลมตกแล้วนะคะ ค่ำแล้วนะคะ พ่อฟื้นก็ทำ ก็ไม่แดดไม่ร้อนตอนที่มา
ตอนนี้ค่ะ
ดูนะคะ
โอ
ตอนที่เอาไม้ฝาเฌอร่ามา
้ อ๋อสรุปแล้วห้องนี้ก็คือเป็นห้องของช่างดำ
แดดร้อนนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนาะใกล้ค่ำแล้วนะคะ
เบิ่งซะก่อนครับ
ตอนนี้บรรยากาศ
บางครั้ง
มันก็สิได้
ก็
ก็จะเอาเสื้อผ้าห้อย
นอนล่ะ
เย็นแล้ว
ว่าแล้วคอยหาว่าแล้ว
เอาก็ต้องนอนข้างหนึ่งแล้ว
อันแท้จริง
โอ
ค่อยก็จิมาห้อย
นี่นะคะ
้ย
ทางนี
ห้อง้ช่างดำ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
มันมาห้อยมันบ่คือเด้เนาะยายฮันนี่เนาะ
ทำเอง
อืม
ทำเองนะคะ
ไม่ถ้าจะห้อยนะน่าจะยกสูงกว่านี้เนาะ
อืมไม่ถ้าห้อยก็นู่นแหละ ไปห้อยขายในห้องนู่นแหละเนาะ
โอ้ย
อืม
เอ้าบ่ได้ให้คนเขา
นี่นะคะ
เห็นไลฟ์สดขาย
อื
สวยสวยสวย
ม
โอ้
เพราะว่ามันเป็นไม้
ย
นี่แหละห้อยข้างหน้านี่โอ้ข้างหน้านี่เต็มเลยทีนี้
ฝาเฌอร่า เห็นเอามาตั้งแต่ตอนนะคะ
เป็นห้องเสื้อผ้าเลยนะทีนี้ยายคำใสก็มานอนอยู่ห้องนี้ยายคำใสแหละมานอนอยู่
ตอนบ่ายๆเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะมาเด้
ช่างดำไปนอนข้างใน
โอ้
อนะคะ
กับพ่อฟื้น
ยนอนบ่นอน
อัปเดตบ้านยูทูบเบอร์นะคะก็นะคะ
นอนก็หกคือเก่าล่ะมีแต่ของแม่ทั้งเบิดล่ะ
เกือบ
อย่าเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ทุกที่เนาะ ไปดู
แล้วก็วันนี้สิเขียน
เสื้อผ้านะ
ไปดูที่ไหนก็เนาะ
เสื้อผ้า
บ้านใครก็บ้านใครนะคะ รีบเร่งทำทุก
อืม
คนเลยเนาะ
ลูกก็ตื่น
เพราะว่านะคะ
กินเบิด ตื่นบ่ได้แต่
ฝั่งนี้พ่อฟื้นช่างดำบางทีน้องเมฆน้องโอ้ก็ช่วยทำนะคะ
ตีสองสี่สิบห้าพุ่นเดะ แยมอยู่นี่โอ้บ่นอนบ่หลับบัด
ช่วยทำ
นอนแล้วเมื่อยๆแฮงเลย
ทางนี้ก็นะคะ
มื้อนี้ก็ไข้แน่คัน
ช่วยทำช่วยทำกันทุกคนเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะ
เบิ่งแสงได้ก็ไข้แน่เบิ่งแสงธรรมดา
ขอบคุณมากๆค่ะ
ย้านแต่มันแดงแดงแล้วมัน
นี่ก็จะเป็นบ้านของไทยบ้านนอกเด้อนะคะไทยบ้านนอก
เบิ่งแสงบ่ได้แสบ
อ๋อนี่ค่ะเอาพอฟื้นก็ยิงไปถึงนู่นเลยเนี่ย
ก็มี เอามาแล้วนะคะ ทางด้านนะคะโอ้อุปกรณ์นะคะ
แล้วนะคะ
อุปกรณ์ทำห้องน้ำ
อ่าลง พ่อฟื้นก็
อุปกรณ์ทำห้องน้ำก็มีเนาะ นี่นะคะ โอ้โห ดีใจกับนะคะ ทุกคนด้วยนะคะ ที่ได้เนาะ อันนี้ก็จะมี มีอิฐบล็อก อิฐบล็อกก็เยอะมากเลยนะคะ มันจะเป็นนะคะ ก็ที่บ้านของไทยบ้านนอกนะคะ ก็อยู่ติดกับพ่อฟื้นนี่แหละเนาะ
เราลงมือเองอะไรก็สำเร็จนะคะ
อยู่ติดกันนี่แหละเนาะ บ้านยูทูบเบอร์ตอนนี้ก็เรียงรายเข้าไป
ไม่เสร็จก็ต้อง
โอ้ เป็นหมู่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่า
ความพยายามของเรา
มีนะคะ หลายหลังแล้วตั้งแต่บ้านสีชมพูมาโน่นเนาะ สีชมพูนะก็จะเป็นบ้านแอดชัยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบ้าน
ไปได้
แอดลอมนะคะ บ้านแอดลอมแล้วก็มีบ้านแอดชิดเนาะ
ฟันของหมดองค์ของทรัพย์
บ้านแอดชิดก็จะมาเป็นบ้านแอดแอนนะคะ
ข้างหน้าเจ
มาเรื่อยๆนะคะ บ้านลุงจิม
คอฟฟี่
บ้านลุงจิมต่อมานี่ก็จะเป็นบ้าน
เสื้อองค์ปู่
พ่อฟื้น
ห้องยักอาทิตย์แล้ว
พ่อฟื้นแล้วนะคะ
นี่
บ้านพ่อฟื้นนะคะต่อมานี่ก็จะเป็นบ้านไทยบ้านนอก
คือห้องแท้
บายรัชนี
เด้อ เมื่อ
บายน้องมิวนะคะยาสีฟันสมุนไพรเนิบ
วันนี้นะคะมีปูนมีอะไรนะคะ เครื่องอุปกรณ์
ได้ฮอดยาสีฟัน
นะคะ
ทำห้องน้ำนะคะ
ได้ฮอดครีม
นะคะศูนย์เก้าหนึ่งเอ่อศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกนะคะ
มา ตอนนี้ก็เกือบแล้วเกือบแล้ว
ได้ฮอดโกโก้
เดี๋ยวก็จะมี
โอ้ นะคะก็อย่าลืมนะคะ
เข้ามาอยู่แอนแอนก็ว่าจะเข้าย้ายเข้ามาอยู่วันจันทร์นี้แล้วนะคะวันนี้ก็เริ่มทาสีแล้วนะคะ
อุดหนุนสินค้าให้ด้วยนะคะปลาส้มปลาแห้งนะคะ หรือว่า แปดปลาร้าหมักนะคะ
เริ่มทาสีบ้านแล้วนะคะ
สูตรไม้ วัตถุมงคลนะคะศูนย์เก้าหนึ่งแปดหก
ตอนนี้ก็เนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่นิ่งดูดายนะคะ
เก้าเก้าห้านะ
ลุงก็เริ่มนะคะรีบทำบ้านของ
ขอบคุณมากๆที่
พิลาวันนะคะ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้
ตอนนี้ ก็ใกล้ค่ำแล้วก็ดีหน่อยเนาะเพราะว่ามันไม่แดดไม่ร้อน
ก็ตอนแรกก็บอกเป็นนะ
ตอนเอามาใหม่ๆนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะ
พอถึง พูดนะตอนดูดูนะ
กล้องแน่เนาะ
อืม
ดูดูดูใช่ไหม
แล้วทำไง
ดู ดูก็ดูก็ฟังก็พูดนะเนาะ
นี่นะคะ
ไปแต่ละช่องก็ว่าสวัสดีค่ะอยู่กับช่องโน้นช่องนี้ก็พูดพูดเอ๊ะทำไมพูดคล่องจังไอ้เรามันขัดขัดอยู่นิดๆนะตอนแรก
ใครก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี นะคะ
พูดไปพูดมาก็
อัปเดตให้ดูแล้วนะคะพ่อฟื้นก็นี่ทำแล้วบ้านไม้ฝาเฌอร่า
เดี๋ยวก็จะเรียน
ขึ้นไปนะคะเป็น
ไม่แต่นี่ไปไปไปดูช่องก๊อกก๊อกนิวนะ
สี่แผ่นก็พอดีเนาะสี่แผ่นก็พอดี
สวัสดีก๊อกก๊อกนิวนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับสวัสดีนะครับลุงพลป้าแตนครับนะครับอ่าอยู่กับช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับนะเออถ้าก็ฟังถ้าก็เอาตัวอย่างเราเนี่ย เราก็แจวเลยเนาะ
ฝั่งโน้นเนาะ
จะให้ได้ของคอนเทนต์
ทาขึ้นไปนะคะ
สามนาทีแบบนี้นะ
เดี๋ยวแม่ถินก็จะไป
เก็บให้นะ
หืมไปไหมเก็บไหม
หาอุปกรณ์ก่อนนะคะ
อ่ะฝั่งโน้นไปดูฝั่งโน้นอีกก่อน
ฝั่ง <laughs>
หาคลิปอีกก่อนสัก
ฝั่งนี้ก็นะคะใกล้แล้วใกล้แล้ว
สี่ห้าคลิปก่อน
ส่วนบรรยากาศก็ เหมือนอะไรนะคะ บรรยากาศ สวยงามเนาะ ใกล้ค่ำแล้วนี่ค่ะ ดูบรรยากาศฝั่งนี้กันนะคะ เดินไปเดินมาก็ ชมเมฆชมท้องฟ้าชม ท้องไร่ท้องนาไปนะคะ ชมบ้านชมอะไร ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ใกล้ค่ำก็สวยนะคะ ฝั่งทางนี้ก็มี อืม น้องโอก็พานิกกี้นะคะ ไปชมนะคะ ท้องทุ่งนานะคะ เพราะว่านิกกี้ก็อยากจะขี่รถเนาะ ถ้ามีใครนะคะ จับรถแล้วก็ขึ้นทันทีเลยนะคะนิกกี้เนาะ มาดูข้าวนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวนะคะ กขอหกนะคะ รวงใหญ่มากเลยนะคะเนาะสูงสูง คงจะได้ข้าวเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ ข้าวฝั่ง แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่สามที่สี่เนาะจะมีข้าวเจ้านะคะอันนี้จะมีกขอหกนะคะ รวงใหญ่มากเลยเนาะ อืมน้ำก็เหือดแห้งนะคะ ไปตามกาลเวลาเนาะ เพราะว่าน้ำลดลงเรียบร้อยแล้ว สวยมากเลยนะคะ รวงข้าวนะคะนี่ สูงมากเลยนะคะ โอ้ย มองเกือบท่วมหัวเนาะ ว่ามันสูงมากเลยนะคะ อันนี้จะเกี่ยวก็คงจะง่ายเนาะ เพราะว่า มันสูงสูงนะคะ ไม่ได้ปวดเอวแล้วนี่นะคะ ก้มแล้วก้มแล้ว ถ้าก้มแล้วนะคะ ประมาณ ไม่นานก็ได้เกี่ยวนะคะ ข้าวกอขอเนาะ กอขอหกนี่จะ เกี่ยวที่หลังเพื่อนเลยนะคะ อืม สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะเนาะ มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ดูท้องไร่ท้องนากันนะคะ ฝั่งโน้นก็พาไปดูแล้วเนาะข้าว อันนี้จะเป็นกอขอหกนะคะ โอ้เม็ดข้าวนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูใกล้ๆเนาะ เต็มเต็มนะคะ เม็ดข้าวนะคะ เม็ดใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่า เราตอนที่เราดำเราก็ดำห่างๆเนาะ แต่ตอนนี้เสมอกัน นะคะ เหมือนเพราะว่าเราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยวันเดียวกันนะคะ ข้าวก็จะแก่พร้อมกันนะคะเนาะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะนะคะ เข้ามาดู นี่ ค่ะ เอฟ ซี อ้าวนี่นะคะ ไปอีกแล้วน้อง โอ้นะคะ ก็พานิกกี้นะคะเลาะล่องเลาะล่องอยู่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ อย่าลืมสั่งซื้อ ที พี โกโก้นะคะ ผ่าน ช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ